อยากรู้โทษของกฎหมาย PDPA มีอะไรบ้าง ตาม DGA มาเลย กฎหมาย PDPA เกี่ยวกับการปกป้องข้อมูลส่วนบุคคล มีบทกำหนดโทษแบ่งเป็น ความรับผิดทางแพ่ง โทษทางปกครอง และโทษอาญา โดยบังคับใช้กับองค์กร ผู้ควบคุมข้อมูล และผู้ประมวลผลส่วนบุคคลทั้งองค์กร หนึ่ง ความรับผิดทางแพ่ง ฟ้องได้ทั้งกรณีเกิดจากการจงใจ หรือประมาท มีโทษคือ ทดแทนค่าสินไหมจากความเสียหายที่ได้รับจริง และศาลสั่งลงโทษเพิ่มขึ้น แต่ไม่เกิน สอง เท่าของสินไหมทดแทนจริง สอง โทษทางปกครอง กรณีที่ผู้ควบคุมและผู้ประมวลผลข้อมูลที่ไม่ทำตามพรบ เช่น ไม่จัดให้มีเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูล ไม่ได้แจ้งวัตถุประสงค์การใช้งานใหม่ หรือเก็บ รวบรวม ใช้ เปิดเผย หรือโอนข้อมูลส่วนบุคคลอ่อนไหว โดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย จะมีโทษปรับตั้งแต่ หนึ่ง ล้านบาท ไปจนถึง ห้า ล้านบาท สาม โทษอาญา มีโทษทั้งจำและปรับ กรณีผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล ใช้ หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลอ่อนไหว โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต หรือโอนข้อมูลไปยังต่างประเทศ โดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ทำให้ผู้อื่นเสียหาย มีโทษจำคุก หก เดือน หรือปรับ ห้าแสน บาท กรณีล่วงรู้ข้อมูลส่วนบุคคลของผู้อื่น เนื่องจากการปฏิบัติหน้าที่ตามพรบ และนำไปเปิดเผยแบบไม่ถูกต้อง มีโทษจำคุก หก เดือน หรือปรับ ห้าแสน บาท กรณีผู้กระทำความผิดเป็นนิติบุคคล ผู้ที่เกี่ยวข้องเช่น กรรมการบริษัท ผู้จัดการ ต้องรับโทษในส่วนที่กำหนดโทษอาญาเอาไว้ด้วยนั่นเอง